วันนี้เป็นวันสงกรานต์ <laughs> มันก็ไม่ใช่วันสงกรานต์แต่จริงๆผมจะว่าคลิปเนี้ยตอนแรกจะถ่ายก่อนวันสงกรานต์นะครับผมแต่ว่ามันไม่ทันจริงๆนะครับเพราะว่าน้ำหอมกลิ่นที่ผมจะพูดถึงในวันนี้จะบอกว่าวันนี้เป็นงานไฟไหม้เว้ยก็คือแบบว่าพรุ่งนี้ต้องออกคลิปวันนี้ถ่ายเลยหลังจากที่หยุดยาวนะครับผมเป็นยังไงบ้างสำหรับเทศกาลสงกรานต์ทุกคนไปเล่นน้ำสงกรานต์กันสนุกไหมครับผมโอเคสวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับผมแบงค์ช่อง Bankza Channel ปิ้งปัจจุบันนะครับผมวันนี้พบการรีวิวน้ำหอมอีกเช่นเคยนะครับซึ่งน้ำหอมที่ผมจะนำมารีวิวในวันนี้เป็นน้ำหอมของแบรนด์ Diptyque นั่นเองช่วงนี้ผมรีวิวน้ำหอมของ Diptyque บ่อยเนาะอืมโอเคก็ก็บ่อยก็คือบ่อยนะครับผมแป๊บนึงนะ เสียบไมค์แล้วใช่ไหมนะครับ นั่นแหละครับโอเคสำหรับน้ำหอมของ Diptyque ในวันนี้เป็นน้ำหอมที่ตอนแรกอ่ะผมตั้งใจที่จะรีวิวก่อนมาสงกรานต์เพื่อที่จะให้คนที่มีความแบบว่าอยากไปรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่หรือซื้อน้ำหอมสักกลิ่นให้ผู้ใหญ่อ่ะมาดูคลิปนี้แล้วเอาไปซื้อได้แต่ว่ามันไม่ทันแล้วซึ่งก็ไม่เป็นไรนะครับผมเออสงกรานต์ไม่ได้มีปีนี้ปีเดียวเนาะน้ำหอมของ Diptyque ตัวนี้มีชื่อว่า Do Son Eau de Parfum ครับทุกคนซึ่งผมจะบอกว่าน้ำหอมกลิ่นนี้ผมมีความรู้สึกว่า ผมเคยเห็นหลายคนพูดถึงเออแล้วก็เลยอยากจะลองนำมารีวิวด้วยคนที่ชมก็ด้วยอยากจะลองใช้เองด้วยนั่นแหละสำหรับ Do Son เนี่ยจริงๆมันออกมาหลาย edition มาก edition ไม่ได้ถึงว่ากลิ่นเขามีความเปลี่ยนแปลงนะแต่ว่าขวดนั่นขวดนี่เปลี่ยนไปตามเทศกาลต่างๆซึ่งถ้าพูดอย่างเงี้ยก็แสดงว่ามันเป็นกลิ่นที่ได้รับความนิยมของ Diptyque นั่นเองครับอ่ะสำหรับน้ำหอม Do Son เนี่ยออกมาในปี สองพันสิบสาม ทุกคนเป็นน้ำหอมที่ออกมานานแล้วนะครับเรามารับรู้ด้วยกันก่อนครับว่าเป็นอย่างไรโน้ตของน้ำหอมตัวนี้เป็นโน้ตที่ เขาเรียกว่ายังไงนะ เป็นทรงๆอ่ะไม่ได้มี top note ไม่ได้โน้ต base note นะครับผมก็จะมีกลิ่นของ Tuberose Orange Leaf Musk แล้วก็ Pink Pepper ครับทุกคนจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาลอง Do Son ที่หลังมือด้านซ้ายของผมครับหนึ่ง สอง สามปึ๊บ โอ้ ว้าทุกคน คือน้ำหอมตัวนี้นะผมจะบอกว่าน้ำหอมของ Diptyque แต่ละตัว พูดตามตรงเลยนะครับผมในระดับอากาศที่เราฉีดความรู้สึกมันต่างกันถ้าคุณฉีดในอากาศร้อนบางทีมันจะออกกลิ่นบางกลิ่นมาก่อนแต่ว่าตอนนี้อากาศค่อนข้างที่จะมันก็ไม่ได้ร้อนมากไม่ได้เย็นมากเพราะอยู่ในห้องแอร์จริงๆอยากไปถ่ายข้างนอกมากเพราะผมรู้ว่าทุกคนชอบเวลาผมไปถ่ายข้างนอกอะแต่คุณรู้ไหมว่าข้างนอกตอนนี้ร้อนมากนะครับผมโทรศัพท์ดับแน่นอน น้ำหอมตัวนี้เปิดตัวมาด้วยกลิ่นที่ให้ความรู้สึกถึงความเป็น คุณเข้าใจไหมว่ามันจะมีความ green green note นิดนึงแล้วก็จะมีความรู้สึกถึงความเป็นแบบให้ความรู้สึกถึงความเป็นใบชาเล็กๆเหมือนยอดอ่อนใบชาประมาณนี้แต่ไม่อาจจะไม่ได้เป็นกลิ่นแบบชาแบบเหมือนชาที่เราทาเลยขนาดนั้นนะแต่จะให้ความรู้สึกถึงความเป็นแบบยอดอ่อนของใบไม้ประมาณนี้ครับทุกคนแล้วพออยู่บนร่างกายไปสักแป๊บหนึ่งอะถ้าเป็นอากาศร้อนเลยคุณจะไม่ได้กลิ่นที่ผมพูดเมื่อกี้นี้แต่มันจะได้กลิ่นของความเป็น Tuberose หนักมากทุกคนนั่นก็คือกลิ่นของซ่อนกลิ่นผมพูดตามตรงนะทำไมน้ำหอมตัวนี้ผมอยากจะเอามาพูดตอนที่ก่อนที่คุณจะไปเล่นน้ำสงกรานต์หรือคุณจะไปใช้กับญาติผู้ใหญ่อะ คือมันมีความเป็น tuberose หนักมากทุกคนตั้งแต่ผมเกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่นะหรือเคยรีวิวน้ำหอมให้ทุกคนที่ชมกันอะอีน้ำหอมตัวนี้ของ Diptyque อะเป็นน้ำหอมที่มีความเป็น tuberose ที่สุดแล้วนะครับผมถ้าคุณเคยเอาจมูกไปดม ดอกซ่อนกลิ่นอะไรเงี้ย มันจะได้กลิ่นประมาณนั้นเลยดอกซ่อนกลิ่นเนี่ยเป็นน้ำหอมที่มีความเป็นดอกไม้ขาวครับซึ่งน้ำหอมตัวนี้ให้ความเป็นดอกไม้ขาวค่อนข้างที่จะหนักมากนะครับแล้วพออยู่บนร่างกายไปเรื่อยๆเนี่ยผมจะบอกว่าความเป็น pink pepper ของเขาเนี่ย ตัวความเป็น pink pepper เนี่ยมันจะทำให้กลิ่นมีความซ่าๆทำให้กลิ่นมีความเผ็ดๆมากขึ้นแต่น้ำหอมตัวนี้มันจะไม่ใช่ความเผ็ดที่มีความเผ็ดซู่ซ่าขนาดนั้นนะมันจะให้ความรู้สึกความเป็นแบบ ออกแนวติ่งสมุนไพรสมุนไพรมีความ spicy ในกลิ่นขึ้นมานิดๆอ่ะในความรู้สึกของผมอ่ะทำให้น้ำหอมมันมีความแบบ เก๋ไก๋มากขึ้นมันมีอันตรภาคชั้นมากขึ้นนอกเหนือจากว่ามันจะมีแค่กลิ่นความเป็น tuberose ผมต้องพูดย้ำตรงนี้เลยเพราะว่ามันเป็นกลิ่นที่พูดยังไงอ่ะก็เป็นกลิ่นของ tuberose แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าคุณชอบกลิ่นของดอกไม้ขาวถ้าคุณรักกลิ่นของดอกไม้ขาวและถ้าคุณเป็นแฟนของกลิ่น tuberose tuberose เนี่ยก็คือซ่อนกลิ่นเนี่ย ตัวเนี้ยคุณจะต้องซื้อติดตู้ไว้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับการกระจายตัวเป็นการกระจายตัวที่รอบเป็นมวลรอบตัวเหมือนกันนะครับผมมีความอ้วนด้วยสุดท้ายน้ำหอมตัวนี้หลังจากที่มันเปิดมาถ้าอากาศเย็นหน่อยนะเป็นกลิ่นที่คล้ายๆกับมีความใบชานิดนึงแล้วก็ตีมาด้วยกลิ่นของความเป็นซ่อนกลิ่นมีความเป็นดอกไม้ขาวนะครับผมแล้วก็มีความเผ็ดๆซ่าๆบางอย่างที่ให้มีความอัตภาพชั้นของกลิ่นของความเป็น pink pepper สุดท้ายพอมันติดบนผิวเรามันจะเป็นกลิ่นของความเป็นมัสมัสแต่ความเป็นมัสของเขาอ่ะก็จะยังคงไม่ทิ้งลายความเป็น tuberose ครับคือเป็นน้ำหอมที่มีความเป็นดอกไม้ขาวชัดเจนมากๆถ้าคุณชอบดอกไม้ขาวตัวนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผมแล้วก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับผมกลิ่นในเชิงนี้ประมาณนี้ติดบนผิวนานมากครับผมว่าน้ำหอมตัวนี้ติดบนผิวผมสิบชั่วโมงได้เลยแต่ผมก็จะพูดถึงตลอดให้คุณได้ฟังกันในทุกคลิปว่าคำว่าสิบชั่วโมงอ่ะไม่ได้หมายความว่ามันตีบูบบ้าแบบได้กลิ่นแบบร้อยเมตรตลอดเวลานะมันก็จะได้กลิ่นประมาณแบบ อ่ะสองชั่วโมงสามชั่วโมงแรกอ่ะมันได้กลิ่นปีให้เราตลอดแล้วหลังจากนั้นมันจะกลายเป็นกลิ่น skin scent ครับแล้วน้ำหอมตัวนี้ผมจะบอกว่าถ้ามันโดนน้ำโดนเหงื่อเนี่ยนะกลิ่นความเป็นดอกไม้ขาวความเป็น tuberose เขาจะยิ่งให้เราได้กลิ่นเพิ่มมากขึ้นในระหว่างวันครับเป็นน้ำหอมที่มีความติดทนเลยถ้าคุณเบิ้ลสเปรย์หน่อยผมว่ายี่สิบสี่ชั่วโมงอ่ะไม่เกินจริงครับผมน้ำหอมตัวนี้เหมาะกับใคร เหมาะกับคนที่ชอบกลิ่นของดอกไม้ขาว เหมาะกับคนที่ชอบกลิ่นของ tuberose ประมาณนี้เลยครับผมถ้าคุณไม่ชอบกลิ่นของดอกไม้ขาวนะและคุณรู้สึกว่ากลิ่นดอกไม้ขาวมันมึนหัวเวียนหัวจะอาเจียนจะอ้วกอ่ะน้ำหอมตัวนี้อาจจะไม่ตอบโจทย์คุณครับทุกคนเหมาะคนอายุประมาณไหนผมว่าเด็กนักเรียนประมาณแบบชั้นมัธยมประถมเนี่ยอาจจะไม่ get กลิ่นนี้เพราะว่ามันเป็นกลิ่นที่ดมไปแล้วอ่ะ เอาจริงนะมันแอบมีอายุนิดนึงในสำหรับผมนะคือคือไม่ได้หมายถึงว่ามันเป็นกลิ่นของคนแก่นะครับผมมันเป็นกลิ่นที่มีความแบบว่าคำว่าแก่พูดเบาๆก็เจ็บเนาะ <laughs> คือคือมันเป็นกลิ่นที่อยู่ในเชิงแบบว่าคนวัยทำงานนิดนึงหรือคนที่รักในกลิ่นประมาณนี้นิดนึงอาจจะต้องคิดในการซื้อน้ำหอมนี้นิดนึงครับเป็นน้ำหอมที่ผมไม่อยากจะบอกว่าอ่าถ้าเป็นคุณพ่อคุณแม่คุณอ่ะอาจจะเป็นน้ำหอมที่มีความบายๆได้คนอายุแบบ สี่สิบขึ้นอ่ะโอเคบายๆได้แต่ถ้าคุณอยู่ในช่วงอายุแบบยี่สิบต้นไปถึงสามสิบกลางอย่างผมอ่ะ อาจจะต้องคิดนิดนึงหรือไปลองนิดนึงนะครับผมคนที่เจนน้ำหอมผมว่าน้ำหอมตัวนี้มันก็หอมดีแต่ถ้าคนที่แบบว่าไม่ได้เจนน้ำหอมมากแล้วมาเจอเลยคุณอาจจะรู้สึกความแบบว่ามันไม่กลิ่นของความเป็น feel แบบน้ำอบน้ำปรุงอะไรประมาณนี้นะครับผมแต่เป็นน้ำอบน้ำปรุงที่ไม่ได้ใสคือน้ำอบที่เราแบบโดนน้ำตามหัวผู้ใหญ่อะมันจะมีความแบบมีความมะลิขึ้นมาด้วยใช่ไหมแต่จากโน้ตมันอะทุกคนมันไม่ได้มีกลิ่นมะลิเลยอะดังนั้นนะครับผมมันก็จะเป็นกลิ่นซ่อนกลิ่นเนี่ยค่อนข้างที่จะชัดเจนในน้ำหอมกลิ่นนี้นะครับผมนี่ก็คือโดยรวมน้ำหอมกลิ่นที่ชื่อว่า Do Son ของทาง Diptyque ครับทุกคนเป็นกลิ่นที่ผมรู้สึกว่าต้องไปลองเองถ้าคุณรักกลิ่น Tuberose ชอบกลิ่นของซ่อนกลิ่นอ่ะคุณจะรักน้ำหอมตัวนี้สุดๆแต่ถ้าคุณไม่ชอบคุณรู้สึกว่ากลิ่นนี้ทำให้คุณมึนหัวคุณจะเกลียดกลิ่นนี้ได้เลยครับเป็นน้ำหอมที่ love hate สำหรับผมนะเพราะว่าบางทีอ่ะผมรู้สึกว่าถ้าผมอยากจะได้กลิ่นแบบนี้ผมก็ชอบมันแต่ถ้าบางทีผมฉีดไปแล้วผมรู้สึกว่ามันอึนเกินไปอากาศมันไม่มันไม่เหมาะสมอ่ะ ผมก็มึนกับมันได้สำหรับน้ำหอมกลิ่นนี้ครับนี่ก็คือโดยรวมน้ำหอมกลิ่นนี้ก็หวังว่าจะทำให้ทุกคนแบบว่าเออได้รับประสบการณ์ร่วมกันแล้วก็เข้าใจในกลิ่นนี้มากขึ้นนะครับผมส่วนตัวผมเคยเข้าไปดู Diptyque จริงๆเขาจะเริ่มมีแบบว่า เขาจะมีความว่าน้ำหอมตัวนี้มีความ inspiration มาจากอะไรอ่ะอันเนี้ยผมเคยอ่านมาเหมือนเขาเคยไปเที่ยวสักที่ไหนนึงอ่ะเออจำไม่ได้เหมือนกันลองไปหาดูนะครับผมแต่ส่วนตัวถ้าให้ผมเดาอ่ะมึงไม่ได้ไปเที่ยวมึงต้องไปเดินดง Tuberose Tuberose สักที่หนึ่งอ่ะไม่งั้นคุณไม่สามารถที่จะ inspire น้ำหอมตัวนี้ได้เพราะว่ามันมีความเป็นกลิ่นของซ่อนกลิ่นสูงมากครับผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกด subscribe ช่องของผมเป็นกำลังใจให้กันและอย่าลืมกดกระดิ่งกิ๊งๆๆให้กันด้วยเราจะได้กลับมาพบกันอีกนะครับผมหวังว่าผมจะทำให้คุณได้รับอรรถรสและเข้าใจในกลิ่นน้ำหอมนี้มากขึ้นมันไม่ได้พูดเยอะไม่ใช่ว่าผมรีวิวห่วยลงหรือผมมีความรีบเร่งแบบว่าไฟไหม้ไฟไหม้ไหมไฟไหม้จริงแต่ว่า มันมีแค่นี้จริงๆสำหรับกลิ่นนี้ไม่รู้จะพูดยังไงนะครับผมที่พูดมาทั้งหมดก็คือทั้งหมดของกลิ่นแหละครับวันนี้ผมแบงค์ไปแล้วนะครับ สวัสดีปีใหม่ไทยครับผมเฮ้เอาเฮ้เฮ้เมลอนเมลอนเมลอนเลยเฮ้เฮ้เมลอนเมลอนเมลอนเลยไปแล้วครับ